สวัสดีมิตรรักแฟนโปเกมอนทุกท่านนะครับผมวันนี้นะอยู่กันในเกม Pokemon Departure อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะ เพราะว่าเคยลงไปแล้วนะก่อนหน้านี้นะ แต่ว่าวันนี้มาลองเล่นอีกหนึ่งครั้งเอาจริงเนี่ยมาแค่ทำการรีวิวนั่นแหละนะ เพราะว่าถ้าจะเล่นจริงๆเนี่ยผมน่าจะต้องไปเซิร์ฟใหม่ เพราะว่านี่คือเราไม่ได้มานานมาก อันนี้คืออยู่ใน ไอ ดี เก่านะ วี พี ยี่สิบห้า นะ แล้วก็เอ่อตอนเนี้ยเหมือนตัวละครผมไม่แน่ใจว่าตัวละครเนี่ยมันมีเข้ามาเยอะกว่าเดิมหรือเปล่าแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเก่งๆเนี่ยมันเริ่มจะมีเยอะละเอาจริงเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยตอนที่มันมาแรกๆอ่ะตัวละครใหม่ๆอ่ะมันยังมันยังน้อยอยู่ใช้คำว่าตัวละครยังน้อยอยู่แล้วกันแต่ว่าตอนนี้ตัวละครเขาก็เหมือนจะอัปเดตขึ้นมาให้มันเยอะกว่าเดิมได้แล้วก็เอ่อตัวพวกเขาเรียกอะไร top tier เนี่ยส่วนมากมันก็จะเป็นแค่ตัว S บวกผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงไม่เล่น เอส เอส กันอาจจะไม่เก่งหรือเปล่าเพราะว่า เอส เอส ในเกมเนี่ยมันก็มีเยอะแล้วก็ผมคิดว่ามันอาจจะเติมไม่ได้นะบางตัวอาจจะต้องรอกิจกรรมประมาณนั้นนะก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกันนะนี่อ่ะแล้วก็ก่อนที่ไปดูเนื้อหาฝากไปดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครของตัวเกม x7game ก่อนนะครับผมโอเคไป อ่ะหลังจากกดลิงก์ใต้คลิปแล้วนะครับผมเราก็ต้องทำการโหลดทางด้านของแอป x7game ก่อนนะก็ใครเป็น iOS สามารถโหลดของ iOS ได้ใครเป็น Android สามารถโหลดของ Android ได้เลยนะครับผมแล้วก็หลังจากโหลดเสร็จก็กดเข้าไปในทางด้านของตัวแอปแล้วก็พิมพ์ไปทางด้านของ Pokemon Departure แล้วก็หาอันที่มันอ่าเป็นรูปปิกาจูบวกกับทางด้านของลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะมันจะอยู่ประมาณเกมมาแรงอันดับสองนะประมาณอันดับหนึ่งอันดับสองอ่ะมันจะแย่งกันกับนารูโตะประมาณนั้นอ่ะก็สามารถทำการดาวน์โหลดแล้วก็กดเข้าเล่นเกมได้เลยนะครับผม อ่ะหลังจากกดเข้ามาในเกมนะก็ต้องทำการสมัครรหัสก่อนขั้นตอนแรกนะกดทางด้านของเข้าสู่ระบบลงทะเบียนด้วยอีเมลนั่นเองนะก็กดไปหนึ่งครั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ใส่อีเมลหรือ Gmail ของเราเข้าไปนะแล้วก็กดทางด้านของการรับรหัสนะแล้วก็รหัสหกตัวจะถูกส่งไปในอีเมลหรือ Gmail ของเราก็แล้วแต่นะก็ไปเอารหัสหกตัวมาใส่ในช่องรหัสแล้วก็เข้าสู่ระบบแล้วก็ติ๊กเงื่อนไขของทางตัวเกมเลือกเซิร์ฟเวอร์เล่นเกมได้ปกติเลยนะครับผมอ่าหลังจากดูวิธีการดาวน์โหลดก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยนะอ่าก่อนอื่นเลยสำหรับผู้เล่นใหม่หลายๆท่านนะก็ใครที่กดเข้าเกมมาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยมันจะมีอ่าไอเทมให้สำหรับผู้เล่นใหม่ก่อนหนึ่งอันแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็แนะนำให้มากรอกโค้ดอ่ะมันจะมีโค้ดเกมเดี๋ยวนะเอาเป็น setting นี่ gift code อ่ะก็กด gift code ใช่ไหมแล้วก็กดโค้ดตรงนี้ใครที่ยังไม่เคยเติมอ่ะมันน่าจะอยู่ในช่องรหัสของขวัญก็สามารถกดเข้ามาได้เนี่ยทางไอตัวเนี่ยของอ่าของแอปเนี่ยกดหนึ่งครั้งปุ๊บ สวัสดิการแล้วก็อยู่ตรงรหัสของขวัญนะสามารถก๊อปรหัสอ่าก๊อปโค้ดเนี่ยมาใส่ได้แล้วก็อ่ารายวันเนี่ยมันจะมีทางด้านของคูปองให้รายวัน สองพัน หยวนต่อหนึ่งวันคือมันจะรีทุกวันนะ สองพัน หยวนต่อหนึ่งวันอันนี้ถือว่าช่วยประหยัดทำให้เรา save งบไปได้ค่อนข้างเยอะมาก ผนวกกับทางเกมเนี่ยมันเป็นลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะแล้วก็ อ่าส่วนเรื่องภาษาของเกมเนี่ยถ้าสตาร์ทมาเนี่ยมันน่าจะเป็น patch ภาษาไทย ใครที่ไม่ชินภาษาไทยผมแนะนำให้ใช้เป็นทางด้านของอ่าภาษาแหล่งเกมก็คือภาษาอังกฤษน่าจะ work กว่า อันนี้ก็อ่ะฝากด้วยเพราะว่า ผมคิดว่าภาษาไทยเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น ผมคิดว่าภาษาอังกฤษเนี่ยน่าจะโอเคกว่านะนี้อ่ะโอเคมาเดี๋ยวมาลองเติมกันดูสำหรับทางด้านของเอ่อเขาเรียกอะไรนะ อ่าคูปองรายวัน สองพัน หยวนอ่าว่ามันได้จริงหรือเปล่านะนี้มา อ่าจากที่ผมมาดูเนี่ยอันที่มันพอได้สุดนะ สองพัน หยวนนั้นน่าจะเป็นอันนี้ก็อ่ามันจะเป็นเรื่องของเศษตัวละครอันนี้สิบแปดดาวนี้อ่ะผมคิดว่าน่าจะได้ใช้อยู่ อันนี้คือยังไงมันเป็นรายวันอยู่แล้วนะแล้วก็เซิร์ฟเนี่ยผมคิดว่าถ้าผมจะเล่นจริงนะผมก็คงไม่เล่นอันนี้หรอกก็อาจจะต้องไปเอาเซิร์ฟใหม่เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็เติมได้ไม่มีปัญหาอ่ะอย่างมากมาแค่ตัดโค้ดมาอันนี้ สองพัน นะนี่อันนี้เป็นแพ็ค สองพัน หยวนนะเราจะมีคูปองอยู่ สองพัน หยวนนี่หักหมดนะ สองพัน หยวนนะนี่คือเราไม่ต้องเสียอะไรเลยอ่ะลองดูโป๊ะ หมุนติ้วๆอ่ะ เออไปนิดนึง อ๋อนี่เหมือนจะเสียตังค์แล้วนะ อ่ะมันหมุนโอเคแป๊บที่เราเติมเมื่อกี้แหละมันยังหมุนอยู่แป๊บนึงนะ หมุนติ้วไม่หยุดเลยเซิร์ฟเวอร์มันเอ๋อไปเนี่ย หมุนไม่พักเลยแต่เมื่อกี้คือโค้ดเราเสียแล้วนะ เพราะจากที่กดดูเนี่ยเห็นไหมอ่า give code ปุ๊บมันไม่มีคูปองละอันนี้คือเราหมดละอ๋อนี่ไงได้แล้วนี่ เออมีหน่วงนิดนึงนะเอาจริงผมรู้สึกว่าช่วงเน็ตมันไม่ค่อยดีนะไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมอ่ะอันนี้คือแพ็คที่เราเติมไปแล้วก็อ่าแพ็คนี้หายไปแล้วนะ สองพัน แล้วก็ถ้าเราเติมอีกปุ๊บเนี่ยมันก็จะเสียแล้วอ่ะก็อย่างที่บอกไปว่ามันได้ สองพัน หยวนต่อวันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะรีทุกวันก็บริหารทรัพยากรกันดีๆใครที่จะมาเล่นอันนี้ผมคิดว่าเล่นใหม่อ่ะเล่นเซิร์ฟใหม่ๆอ่ะมันก็บริหารงง่ายอยู่แล้วแหละคือเปิดมาปุ๊บเนี่ยใครที่พอมีประสบการณ์เนี่ยน่าจะพอรู้อยู่แล้วแหละว่าควรจะซื้ออะไรบ้างแล้วก็ทางเกมเนี่ยมันเป็นเซิร์ฟเอ่อเวอร์ชันลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราจะเติมเพิ่มเนี่ยมันก็เสียไม่เยอะอันนี้คือข้อดีมากๆนะนี่อ่ะ เดี๋ยวมาดู ไอ ดี ผม ไอ ดี เดิมก่อน ไอ ดี เก่าเอออันนี้ตอนแรกๆอ่ะผมอยู่ top เซิร์ฟนะผมจำได้อยู่ว่าตอนวันแรกๆที่ผมเล่นเนี่ยผมอยู่ top เซิร์ฟอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้เล่นแล้วอืมตัวละครหลักๆเนี่ยก็จะมีประมาณนี้คือคนอื่นเนี่ยส่วนมากผมเห็นเขาเล่นเป็น มิว ทู เอ็กซ์ กันแต่ว่าส่วนตัวผมใช้เป็น มิว ทู วาย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ว่าผมคิดว่ามันเท่กว่าแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยมันไม่น่าจะเก่งกว่า มิว ทู เอ็กซ์ เพราะว่าจากที่ดูใน ranking เนี่ย มันส่วนใหญ่เขามีแต่ มิว ทู วาย กันเอ้ยมีแต่ มิว ทู เอ็กซ์ กัน มิว ทู วาย แทบไม่มีเลยแล้วก็ตัวละครเนี่ย ผมไปดูใน Pocket มาเนี่ยมันมี เอส เอส เนี่ยอยู่ประมาณ หกถึงแปด ตัวแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยเขาใช้เป็นแค่ S บวกกันก็ผมคิดว่าตัว เอส เอส เนี่ยมันอาจจะยังไม่มามั้งแต่ว่า S บวกของแต่ละคนนี้ก็ถือว่าทำสุดนะอย่างเนี้ยในคอนมาเนี่ยเอ่อโซนิอัสแล้วก็เป็นอันนี้ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะ เอ่อมันมันชื่อ Eternal นี่เหรอไม่ไม่จำไม่ได้เหมือนกันอ่ะช่างมันเถอะแล้วก็เป็น Mewtwo X แล้วก็เป็น Zacian แล้วก็เป็นทางด้านของเอ่อ Lunala อ่ะประมาณนี้อันนี้ที่เขาใช้ใช้ใช้กันอ่ะใครที่เล่นเนี่ยสามารถ คอมเมนต์บอกได้นะว่าตัวละคร meta ตัวไหนมันเก่งนะเพราะส่วนตัวเนี่ยก็ไม่เล่นแต่ว่าช่วงนี้อ่าก็ว่าจะหาเกมอื่นเล่นอยู่อืมอ่ะอีกคนหนึ่งก็ใช้ประมาณนี้แล้วก็เป็นทางด้านของเอ่อแมกกิน่าอ่ามาเกน่าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดมาเกน่าอ่าแล้วก็เป็น shiny เอ่อแกงก้าโอเคเมกาแกงก้าแล้วตัวอื่นก็คล้ายๆกันนะเนี่ยสามตัวคล้ายๆกันแล้วก็มิวเอ็กเหมือนกัน มันก็น่าจะพอๆกันหมดเลยนะแล้วก็พลังไม่ธรรมดาอ่าไม่นี่ไง เนี่ย คนนี้ใช้เป็นทางด้านของ เอส เอส นี่เป็นอ่า Primal Groudon น่าจะเป็น ขั้นสูงกว่า Groudon นะไม่แน่ใจเหมือนกันอ่าแล้วก็เป็นทางด้านของเอ่อ Primal Kyogre แล้วก็เป็นเอ่อ Diancie Mega แล้วก็เป็น Rayquaza เอ้ยเนี่ย ตัวละคร เอส เอส มันก็เข้ามาเยอะนะแต่ว่าทำไมคน แรกๆเขาถึงใช้แค่ S บวกกันก็ไม่แน่ใจ เนี่ย เอส เอส ทั้งนั้นเลย มันมันน่าจะต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เขาใช้อย่างนั้นนะเพราะผมคิดว่าถ้าตัวละคร เอส เอส มันเก่งเนี่ยคนก็น่าจะใช้ เอส เอส กันหมดแหละอ่ะ เออเนี่ยเห็นไหมมีแปดตัวมีแปดตัวมีเอ่อ Mewtwo X เอ่อ Mewtwo Y มี Primal Kyogre Primal เอ่อ Groudon แล้วก็ Mega Rayquaza เป็นเรียมเอ่อไว้ต้องบอกอะไรนะอันนี้มันเป็น ไว้คิวเรมอะเรียมไว้คิวเรมใช่ไหมเออประมาณนั้นอ่ะแล้วก็เป็นเอ่อ Mega Diancie แล้วก็เป็น God Mewtwo เหมือน God Mewtwo จะมีให้ซื้ออยู่นะเห็นดูเมื่อกี้นี่นี่ God Mewtwo เอ่อมัน แปดสิบเศษ ต้องใช้แปดสิบเศษมันซื้อได้ห้าสิบใช้ สามพัน ก็อาจจะต้องจ่ายเองนิดหน่อยไม่ไม่น่าจะมากเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าโอเคอยู่นะไม่ไม่แย่สำหรับตัวละครเอ่อ tier เอส เอส แล้วก็ตัวละคร tier เอส เอส ตัวอื่นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมาตามกิจกรรมหรือไม่ก็ตามยอดเติมเงินประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ส่วนนี้มา survey ก่อนส่วนตัวละครอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหมือนเหมือนกันนะ เอ้ยแต่ว่า Mega อ่าเดี๋ยวนะ King of อ๋อนี่มันก็เป็น Mega แล้วนี่หว่า อันนี้มันเป็น Mega Rayquaza อันนี้ถึงมันจะไม่เขียนว่าเป็น Mega Kyogre กับ Mega ไคดอนอ่ากาดอนแต่ว่ามันถ้าผมดูไม่ผิดจากรูปนะมันน่าจะเป็น Mega แล้ว เอออันนี้อันนี้อันนี้เจ๋งอยู่อ่ะตัวละครอื่นประมาณนี้เอาจริงผมคิดว่าตัวละครเอ้ยนี่ อ๋อนี่จูไคธรรมดาไอ้ตัวเก่านี่หว่า อืม อันนี้ไม่เคยเห็นว่าตัวม้าสองตัวนี้ เท่ๆดี ผมคิดว่า เอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋ออันนี้เป็น Mega ตัวเดิมเห็นสีมันแปลกๆนึกว่านึกว่าจะเป็น Mega Y ตัวใหม่นะก็จะว่ามันอัพมาไวจังก็ ผมคิดว่าตัวละครใหม่ๆเดี๋ยวน่าจะมีมาเรื่อยๆเลยนะของทางเกมนะเพราะเกมอันนี้มันค่อนข้างดังอยู่อ่ะมาเดี๋ยวเราไปลองสุ่มตัวละครกันขำๆนะเพราะว่า ไอ ดี นี้คือมันเป็น ไอ ดี ที่ไม่มีอะไรเท่าไหร่ เอาจริงมันมีเยอะแหละนะแต่ว่าผมไม่ได้เล่นสักพักใหญ่ๆแล้วนะละน่าจะเป็นเดือนอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยของต่างๆเนี่ยถ้าจะให้เล่นอันเนี้ยมันตามไม่ทันอยู่แล้ว ก็ต้องรออันใหม่แล้วกัน ไม่มีอะไร โอเค มาเดี๋ยวเรามาลองสุ่มขำๆ เอ่อ อันนี้อ่ะเรามีตั๋วนี้อีกร้อยใบ ไม่รู้เหมือนกันทำอะไรได้ เอาไปก่อน มา โอ้ มันไม่มีกด skip ออก skip อันขวา โอเค อันนี้น่าเป็นตั๋วธรรมดานะ ไม่น่าจะมีอะไร rare น่าจะ rare สุดแค่ tier S อืม ผมคิดว่า rare สุดน่าจะแค่ tier S แหละ กระเป๋าเต็ม มันต้องเอาไปย่อยอ่ะ ยากอีกแยะอ่ะเราขยายกระเป๋าไปเลย กระเป๋าเรามีค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ถ้าจะให้ย่อยทุกตัวมันก็ไม่ได้อยู่แล้ว โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปสุ่มตู้ธรรมดา อันนี้เก็บไว้แล้วกัน ไม่มีอะไร เอ่อ นี่ใช้ทองใช้อะไร อ่ะ เรามีตั๋วตู้ธรรมดาอยู่ร้อยเจ็ดสิบใบ มา อันนี้น่าจะได้ลุ้น S บวกอยู่ น่าจะการันตีตัวหนึ่งมั้ง อืม ผมคิดว่าการันตีตัวเดียวแหละ อ๋อ แปลว่าตั้งแต่รูปตัวนี้เลย เฮ้ย มันจะมีโอกาสออก S บวกปะเนี่ย ตัวอะไรอะ อ๋อ เอนเต้ รูปไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ไอตัวแมลง ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ เฮลเคสอะไรอย่าง อ่า เฮลคอส เออ ถูกละ อ่ะ ไปต่อ ไอตัวดอกไม้ตัวอ่า เป็นสายแบบสนับสนุนหน่อย จำชื่อไม่ได้บางตัว ไอจระเข้ โห ตัวอย่างกากเลย ไหน S บวกวะ อ๋อ นี่ไง เลือกได้หนึ่งตัว โอเค อ่ะ ไคโอก้าแล้วกัน น่าจะมีภาษีกว่านะ ไปต่อ อ่ะ เอมเบอร์ เอมบู อะไรอย่าง อ๋อ แม็กบี้เหรอ นึกว่าจะเป็นชื่ออะไรประมาณนั้น เฮ้ย ไฟเออร์ โอเค อ่า ตัวดาบ จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร ไปต่อ ไอ้ตัวน้ำแข็งที่มีสองร่างแน่เลย อืม ไปต่อ ใครวะเนี่ย อ๋อ มัสคิด โห ฮะ รูปไม่เห็นเหมือนเลยวะ ทำไมรูปมันไม่เห็นเหมือนเลย อ่ะ อ่ะ ไคโอก้า โอเค อ่ะ อันนี้ได้เป็นตัว อ้าว อ๋อ นี้เลือก โอ้ นึกว่าจะได้ก่อนการันตี นี่ค้างคาวธรรมดาปะ อืม เป๊ะเลย ไปต่อ เอ้ย อันนี้ตัวเจ๋งอยู่นะ แต่ว่าไม่น่าจะได้ใช้หรอก แต่ผมชอบนะตัวเนี้ย มันดูเท่ดี อ่ะ ประมาณนี้ตัวละครเราที่มีอยู่ เอาจริง ไอดีเราเนี่ย มันมีตัวละครเยอะนะ เพราะว่าช่วงนั้นคือเติมเยอะอยู่ แล้วก็เล่นไปเยอะอยู่ แต่ว่าไม่มีเวลา เอาจริงเนี่ย ช่วงนี้ผมเล่นเกมแค่เกมสองเกมนะ เกมไหนที่ผมคิดว่ามันต้องใช้เวลาเยอะ แล้วก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้เยอะเนี่ย ผมก็ไม่เล่นไงเนี่ย มาเกน่าผมก็มีเยอะนะ สองตัว สามตัว โอ้ถ้าจะเอาจริงๆอ่ะมันเสียเวลาเยอะมากเลยเนี่ย นี่อย่างมิวเนี่ย ดาวก็น่าจะเกือบตันแล้วป่ะ มันน่าจะตันที่ห้าดาว ม่วง เนี่ยอีกสองอันก็ตันแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยสิบพอดีเป๊ะเลย เนี่ยเก้าละ อีกดาวเดียวก็ตันแล้วนะ คือเอาจริงเนี่ยยี่สิบตัวเนี่ย ถ้าไปซื้อจริงๆอ่ะมันไม่น่าจะแพงเท่าไหร่นะ แล้วก็เรามี เรามีตั๋วนี่อยู่สองหมื่น สองหมื่นนี่ก็ได้ยี่สิบตัวอยู่นะ เพราะมันตัวหนึ่งน่าจะต้องใช้แค่แปดสิบใช่ไหม เอ่อ แปดสิบ เอ่อ ทั้งหมดน่าจะใช้สักพันหกมั้ง ประมาณหนึ่งพันหกร้อยเศษ ลบกับสิบสามเศษ เออ ก็น่าจะครบละยี่สิบตัว ก็ ก็น่าจะสุดแล้วอ่ะ อืม อันนี้ก็ถือว่าสุดแล้วตัวหนึ่ง ทั้งที่ช่วงนั้นคือ เล่นแค่ไม่กี่วันนะ สี่ห้าวันนะ เล่นแค่วันสี่ห้าวัน แต่ว่าสี่ห้าวันนั้นก็ถือว่ามันได้แพ็คเติมรายวัน สองพัน สี่ห้า เอ้ย มันน่าจะเล่นมากกว่าห้าวันหกวันอยู่ น่าจะหกเจ็ดวันไปอาทิตย์อยู่อะ ประมาณนั้นก็ได้หลายหมื่นหยวนอยู่นะ ก็ถือว่าค่อนข้าง ชิล ใครที่อยากหาเกมโปเกมอนเล่นนะ แล้วก็ผมเห็นใน เอ่อ ในบ้านเราอ่ะมันจะมีเซิร์ฟไทยอ่ะค่อนข้างเยอะ ที่เขาเป็นแบบคนไทยเอาไปเปิดกันเองอ่ะ เออ ประมาณนั้นอ่ะ แต่ว่านั้นมันจะเป็นแบบเซิร์ฟไทยจ๋าๆ มีภาษาไทย อาจจะภาษาไทยสวยกว่าของเซิร์ฟอันนี้ก็จริง แต่ว่ามันเติม น่าจะเติมเพียวๆนะ ไม่น่าจะมีส่วนลด แต่ว่าเวอร์ชันเนี้ยมันยังมีส่วนลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีแจก สองพัน หยวนทุกวัน ผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะ work กว่า ส่วนเรื่องภาษาเนี่ย ไม่ได้ต้องเป็นห่วง คือเราใช้ภาษา ภาษาเกมภาษาอังกฤษอะน่าจะพอแปลออกใครที่มีประสบการณ์แล้วเนี่ย แล้วแบบอยากประหยัดเงินในการเติม แล้วก็อยากประหยัดเวลาในการเล่น เพราะว่า ของ x เอ็น Game มันจะมีระบบคูณ ถ้าใครที่แบบว่ารีบหน่อยก็กดคูณสิบไปเลยแบบไม่ได้กินอะไรเลยแบบเน้นแบบจบไวๆเคลียร์รายวันไวๆประมาณนี้ แต่ว่าใครอยากเสพเนื้อเรื่องเสพแอนิเมชันหน่อยก็สักคูณห้าผมคิดว่าน่าจะโอเค ส่วนหลายๆอย่างเนี่ยมันก็กิจกรรมคล้ายๆกันนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่าเพียงแต่อันเนี้ยมันเล่นง่ายกว่า แล้วก็เราไม่จำเป็นต้องเติม อืมใช้คำว่าไม่ต้องเติมก็ได้นะ เพราะว่าเราใช้แค่คูปองรายวันฟรีอะเล่นแบบสม่ำเสมอ ผมคิดว่ามันก็น่าจะ work อะไรอันนี้อ่ะโอเคคลิปนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ใครดูถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายพีดีเรื่องขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม